เคล็ดลับชะลอไตเสื่อม ถ้าไม่อยากไตวาย ถ้าเกิดใครที่หน้าบวม ขาบวม หนังตาบวม เท้าบวม ปวดศีรษะนะครับ จังหวะหัวใจเต้นผิดปกติด้วย ปัสสาวะไม่ออก ปัสสาวะน้อย ปวดหลัง ปวดเอว ไตเราอยู่ข้างหลัง หลังส่วนล่างเหนือเอวมานิดหน่อย ถ้าเกิดไตเพื่อนๆอักเสบเนี่ยเพื่อนก็จะปวดหลังได้ เพื่อนๆอาจจะมีจ้ำเลือดตามร่างกายได้ ลองไปตรวจค่าไตและเม็ดเลือดดูนะครับ เบาหวาน ความดันก็เสี่ยงเป็นไตวายได้นะครับ อี จี เอฟ อาร์ ของคนเราควรจะมากกว่า เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย บวกบวกขึ้นไป ถ้าเกิดเริ่มต่ำกว่า เก้าสิบ คืออาจจะมีแนวโน้มไตทำงานหนัก เคล็ดลับที่คนไตวายไม่เคยรู้มาก่อน อันดับที่หนึ่งคือเรื่องของอาหารที่มีโซเดียมเยอะๆ อันที่สองอาหารแปรรูปไส้กรอก แฮม โบโลน่า หรืออาหารกระป๋องที่มีเกลือเยอะๆ junk food เบเกอรี่ ถ้าเกิดเพื่อนๆไตวายไปแล้วเนี่ยต้องระวังเรื่องของอาหารที่มีกรดฟอสฟอรัสสูงนะครับ หรือว่า phosphoric acid อาทิเช่นนม หลายคนยังเข้าใจว่านมเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ แต่มันไม่ใช่นะครับ นมมีน้ำตาลแลคโตส มีฮอร์โมนแฝง ถ้าไม่ใช่นมออร์แกนิกแม่วัวก็ได้ธัญพืชที่เป็น จี เอ็ม โอ แล้วก็จะมีสารฆ่าแมลง สารฆ่าหญ้าเข้ามาปนเปื้อน แล้ววัวก็กินแล้วเราก็ดื่มนมวัวเข้าไปอีก แคลเซียมที่ได้ไปมันก็ดีนิดหน่อยอ่ะไม่ได้ดีเยอะ แต่ที่สำคัญเลยคือเราได้แลคโตส เราได้อัลฟาวันเคซีนที่มันทำให้ลำไส้เรามันอักเสบ ลำไส้รั่ว อาหารทะเลบางชนิดถ้าเกิดไม่มีสารปนเปื้อนก็กินได้ เนื้อสัตว์เนี่ยควรจะต้องเลี่ยงนะ ถ้าเพื่อนๆแบบไตเสื่อมไตวายแล้วก็ไตไม่ดี เพราะว่าเนื้อสัตว์หนึ่งเลยกรดยูริกสูง โปรตีนค่อนข้างสูง เพื่อนๆต้องระวังเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทุกชนิด นมเปรี้ยว น้ำอัดลม น้ำผลไม้ เคล็ดลับอันที่สามคือบริโภคเกลือแฝงให้น้อยลง ถ้าเพื่อนๆป่วยเป็นไตวายขั้นที่สี่ ขั้นที่ห้า ต้องเลิกใช้เครื่องปรุงแบบพร่ำเพรื่อ เราไม่ควรได้รับโซเดียมเกิน สองพัน ถึง สองพันสี่ร้อย มิลลิกรัม ผักที่สีไม่ค่อยเข้มเนาะ อย่างเช่นแตงกวา ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ดีมากๆ อันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ไตยังไม่ได้วายระยะที่สี่ ระยะที่ห้า นะครับ ปลาแซลมอนเป็นแหล่งโปรตีนที่ดีและมีโอเมก้าสาม มีวิตามินดีนิดนึงด้วยนะครับ ใครอยากจะหาโปรตีนแหล่งที่ย่อยง่ายๆ ได้วิตามินดีเล็กน้อย ได้กรดโอเมก้าสามด้วย ลองหาที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ เวลาเราเป็นไตเสื่อมไตวายเรื้อรัง สิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะควบคุมนะครับ เราจะขับฟอสเฟตออกไม่ได้ แล้วแมกนีเซียมจะช่วยควบคุมระดับฟอสเฟต แมกนีเซียมนะครับจะช่วยผ่อนคลายหลอดเลือดเรา ทำให้หลอดเลือดเราขยายตัวได้ดีขึ้น คนที่เป็นความดันสูงเนี่ยความดันก็จะลดลง ยังจะช่วยควบคุมการเต้นของหัวใจได้ด้วยนะครับ ป้องกันกระดูกพรุน ช่วยทำให้ภาวะดื้อต่ออินซูลินของเพื่อนๆเนี่ยทำงานได้ดีขึ้น พออินซูลินทำงานได้ดีขึ้น น้ำตาลก็จะหลงเหลืออยู่ในหลอดเลือดได้น้อยลง ไตเราก็ไม่ต้องกรอง ไม่ต้องดูดกลับน้ำตาลมาก ไตก็จะทำงานน้อยลง ไตก็จะเสื่อมจะวายช้าลง